สวัสดีครับ ร้านซับโปรไพรแท็กเตอร์สาขา2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม by ช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับวันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่ เป็นรถไถคูโบต้า L3608 ครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 56 นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 56 ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับด้านหน้าและผานพวน เป็นอุปกรณ์ตาช้างทั้งสองนะครับ ผานพวนเป็น DH225 E Heavy Plus นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ตอนนี้ควันขาวนะครับ ขาวตามสภาพควันขาว เน้นย้ำว่าควันขาวนะครับ ต้องไปทำเครื่องราคาที่ 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาท ยางหลังใหม่ครับ ยางหน้าสวย รถไม่เคยทำเครื่องนะครับ น้ำไม่ดันครับ ควันขาว หลังคาแตกครับ เลี่ยมพร้อมนะครับ เลี่ยมพร้อมจดทะเบียนปี 56ท่านใดสนใจโทรร้านโทรที่เบอร์ 062-495-5957 นะครับ หรือว่ามาทดลองขับรถได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา 2 อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวพาไปชมวิดีโอการทำงานของรถไถคันนี้กันนะครับ